เหตุผลเพราะอะไร ถ้ามันปะยางให้คุณ มึงกระแทกอีกทียางมึงระเบิด มึงตายทันทีแน่นอน สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาคุยเรื่องของ ยางรถยนต์ นะครับว่ายางรถยนต์คุณเนี่ยนะครับถึงอายุ แล้วหรือยัง จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยบอกทุกๆท่านไปแล้วว่า วิธีการที่คุณจะรู้ว่ายางคุณหมดอายุหรือยังนะครับ หนึ่งควรจะต้องรู้ด้วยตัวเองก่อน แน่นอนครับยางหนึ่งชุดนะครับพื้นฐานนะผมพูดถึงไอการที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับถ้าคุณวิ่งได้มากกว่านี้คุณค่าของเงิน ความปลอดภัยของคุณ เราแค่พูดถึงว่าพื้นฐาน เพราะมันมีบางท่านบอกว่า ผู้ใช้ Bridgestone เนี่ยวิ่งได้ตั้ง 7-8 หมื่นแสนโลอันนี้ผมแล้วแต่พี่นะครับคลิปนี้ผมแค่มาบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง ฉะนั้นถ้าพี่ขับได้มากกว่านั้นหรือทำอะไรได้มากกว่านั้นไม่ต้องต่อว่าผม นะครับเพราะผมแค่มาให้ข้อมูลความรู้ว่าสิ่งที่ควรจะเป็น แน่นอนครับเบสของยางเนี่ย เวลาคุณใส่แล้วคุณเริ่มลงพื้นเนี่ยจากวันที่ลงพื้นนะครับเริ่มต้นก่อนก็คือวันที่ลงพื้นอยู่ได้อีก4ปีถึง6ปีแล้วกัน4ปีถึง6ปีเกิดจากอะไรผมเคยบอกทุกคนเสมอว่าถ้าคุณหมั่นสลับยาง นะครับถ้าคุณหมั่นสลับยางเมื่อไหร่คือทุกหมื่นโลคุณสลับยางรถคุณ camber ไม่ลบไม่ลบก็คือ camber ไม่กินด้านใน ช่วงล่างคุณแน่นผมมั่นใจว่ายางคุณวิ่งทะลุ 40,000 ถึง 60,000 โลแน่นอน แต่คุณต้องหมั่นสลับยางเหตุผลของการสลับยางแน่นอนครับสมมติว่านี่เป็นล้อหน้าอันนี้เป็นล้อหลัง นะครับแน่นอนครับล้อหน้าสมมติอันนี้เป็นหน้าเนาะอันนี้เป็นล้อหลังล้อหลังมันจะวิ่งตรงๆล้อหน้ามันต้องมีซ้ายขวา ข้างหลังก็วิ่งตรงไปดิข้างหน้าก็ซ้ายขวา ฉะนั้นเวลาคุณหักพวงมาลัยซ้ายขวายางมีการเสียดสีมากกว่ายางที่วิ่งตลอดเวลา ฉะนั้นมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยางหน้าจะสึกมากกว่ายางหลัง และส่วนใหญ่รถส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็เป็นรถขับหน้าเวลาคุณเป็นรถขับหน้าคุณเหยียบเบรกทำอะไรก็แล้วแต่ข้างหน้าทำงานฉะนั้นยางหน้าจะสึกมากกว่ายางหลังอัตโนมัติ นะครับถ้าใครคิดว่าไม่จริงก็ลองดูละกัน นะครับคราวนี้สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนคือเฮ้ยเวลาไปซื้อยางอ่ะมึงอย่าเป็นหมู หมูคืออะไรหมูคือยางไม่หมดหรือเปล่า แต่อย่ามองคนอ่ะก็ไม่ต้องคิดว่าโลกมันโหดร้ายมากขนาดนั้น นะครับคำว่าผมบอกว่าไม่หมูเนี่ยคืออย่าโดนหลอกนั่นแหละครับ ฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนก็บอกว้ายยางฉันเนี่ยยังวิ่งได้ไม่ยังไม่วิ่งได้ไม่เท่าไหร่เลย เอาตรงๆนะทุกคนถ้าวิ่งได้ก็วิ่ง ผมไม่ฝืนผมเป็นคนที่ถ้าพี่บอกพี่วิ่งได้พี่คงไม่มาเปลี่ยนยางอ่ะ ถูกปะ ฉะนั้นถ้าสมมติพี่ขับรถแล้วพี่เหยียบเบรกแล้วทำไมแต่ก่อนมันดีมั่นใจกว่านี้วะทำไมวันนี้มันไม่มั่นใจคำตอบมันก็มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วก็ยางมึงหมดไงแต่ถ้ามึงบอกว่ายังวิ่งได้ต่อมึงก็วิ่งสิครับ คือคลิปนี้ผมไม่ได้มามีปัญหากับทุกคนนะแต่ผมรู้สึกว่า ทุกคนต้องรู้ตัวเองเว้ยใช้ของมาเท่าไหร่ เสื่อมสมรรถภาพแล้วหรือยัง แน่นอนครับบางคนอาจจะบอกว่ายางติดรถเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยวิ่งได้ตั้ง 7-8 หมื่นโลทำไมกูซื้อรถคันใหม่วิ่งได้แค่ 30,000 โลเองวะแล้วคุณเคยรู้หรือเปล่าว่ายางติดรถมันยี่ห้อเดิมกับที่คุณเคยใช้ในชุดที่แล้วแล้วหรือเปล่า อันนี้มันคือสิ่งที่ผิดเพราะศูนย์บริการแต่ละที่มันก็ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรยาง OEM เนี่ยแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่นแต่ก่อนยางติดรถกู๊ดเยียของแจ๊สแจ๊สก็ติดกู๊ดเยียเดี๋ยวนี้แจ๊สตัวเล็กจะเป็นอะไรเป็นแม็กซิส เดี๋ยวนี้แจ๊สตัวเล็กเป็นอะไรเป็นโยโกเดี๋ยวนี้ก็จะไม่มี กู๊ดเยียเห็นปะ ฉะนั้นคุณจะต้องรู้ก่อนเว้ยว่าแต่ก่อนน่ะของติดรถมันให้อะไรแล้ววันนี้มึงจะใช้อะไร ถูกไหมฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนของการหมั่นดูแลยางก็คือการสลับยาง นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากรถที่ camber มีปัญหาคุณก็ต้องสลับไขว้สลับเฉียงสลับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านแต่ละท่านไม่เหมือนกัน คราวนี้ไอ้คนที่บอกว่ายางเนี่ยมันดูยังไงว่ายางมันหมดอายุยางทุกเส้นนะทุกคนเวลาเราคุยที่หน้ายางแบบเต็มๆนะครับอย่างยางเส้นนี้ผมยกตัวอย่างเส้นแรกก่อน เส้นแรกเนี่ยมีปัญหาชัดเจนนะครับเส้นแรกของผมมีปัญหาคือคุณดูรูตรงนี้นะครับ นี่รูแม่งออกมาเป็นรูนี้เลย นิ้วผมออกมาได้เย่ เย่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 ได้นะครับคุณจำไว้นะครับรถยางเนี่ยใส่ล้อเข้ามาพรึบ ตรงนี้คือรูรั่วก็คือเปาะ ระเบิดนี่คือโหลที่รูระเบิด ระเบิดนี่เกิดจากอะไรครับแน่นอนครับฝั่งหนึ่งเนี่ยยางเขาเกิดการ บดละ ฉะนั้นเวลาคุณขับรถคุณต้องรู้ก่อนว่ายางคุณบดหรือเปล่า รถยนต์นะเว้ยยางเส้นหนึ่งเนี่ย ไม่มีตังค์ 1,500 1,000ก็ซื้อได้ละถูกๆก็มี อย่าเอาชีวิต ไปแขวน อยู่กับเงินไม่กี่บาท ยางรถยนต์นะครับทุกคนถ้าไม่มีตังค์ผมแนะนำซื้อเปอร์เซ็นต์ขอใครก็ได้ แต่มันไม่ควรใช้ยางที่แบบ 8-90 ปีไหมวะ
No.
แล้ววันหนึ่งรถเนี่ยเอาตรงยางเส้นไม่กี่บาทแต่ปัญหาวันหนึ่งถ้าแม่งเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินและครอบครัวเมื่อไหร่นะ มันจะย้อนกลับมาถามตัวเองเลยเหี้ยกูไม่น่าเลย กูไม่ควรจะไปแบบประหยัดยางแม่งไม่กี่บาทวันนี้ลูกกูแม่งมาเกิดอุบัติเหตุ มันคือจุดที่ทุกคนแม่งเจอตลอดแต่ทุกคนแม่งไม่ยอมเข้าใจวันที่เปลี่ยนไปเข้าใจไปนั่ง ทำไมวะวันนั้นวันนี้กูเป็น นี่คือสิ่งที่ทุกคนแม่งกำลังจะเป็น ฉะนั้นผมต้องบอกก่อนว่าผมเองอะอะไรก็ได้ ใครมาที่ร้านมาเช็คยางยางเสื่อมไม่เปลี่ยนผมก็ไม่ว่ามันคือความปลอดภัยของคุณคุณห่วงชีวิตทรัพย์สินคุณก็แค่ดูแลรถ ผมเคยบอกทุกคนเสมอนะครับคุณซื้อรถมาถ้าคุณไม่ดูแลรถมันก็ไม่ดูแลคุณ ฉะนั้นนะครับผมบอกทุกคนเสมอว่าทำรถทำอะไรต้องรู้ว่าได้อะไรบ้าง ถูกไหมคราวนี้ไอ้ยางที่มันหมดเนี่ยแน่นอนเส้นนี้คือยางแตกขอบยางแตกขอบก็คือมันเก็บลมไม่อยู่นี่ผมยกตัวอย่างเส้นนี้ผมเอาออกแล้ว เส้นต่อมา อย่างยางเส้นนี้นะครับเขาเรียกว่ายางหมดดอก หมดดอกดูยังไงยางทุกเส้นจะมีสะพานยางสะพานยางเนี่ยก็จะเป็นติ่ง แนวอยู่ตรงนี้ฉะนั้นเนี่ยติ่งเนี่ยมันจะขีดเลย1 2 3ตามร่องถ้าคุณวิ่งถึงติ่งมันเมื่อไหร่แปลว่าคุณวิ่งถึงสะพานยางถือว่ายางเส้นนี้คุ้มโคตรๆอย่างเส้นนี้ที่ผมจะให้ทุกคนดูคือคุ้มเหี้ยๆนะครับคุ้มคือมึงวิ่งจนจะหมดทุกทางแล้ววะ เนี่ยนี่คือเรียกว่ายางคุ้มศูนย์ตรงเนี่ยถ้าวิ่งได้อย่างเงี้ยคือคุ้มชิบหายแล้วถ้าพี่วิ่งจนโล้นทั้งเส้นแปลว่าพี่ จะเกินไป นะครับสุ่มเสี่ยงเกินอันนี้ถือว่าคุ้มจัดๆละนะครับคราวนี้ผมลองย้อนกลับมาคุยกันฝั่งนี้ คราวนี้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายางเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุคือยังไงคุณลองดูยางเส้นนี้ ยางเส้นนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ผมให้คุณดูบริเวณข้างขวาของเส้นนี้ ดูตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นบริเวณที่ยางโดนของมีคมเสียบเข้าไปข้างในแต่มันดันเสียบเข้าไปตามตาเราก็จะมองไม่เห็นแต่ตรงนี้รูรั่วเนี่ยลมเต็มๆนะครับลมก็จะออกจากรูตรงนี้ได้ อันนี้คือยางที่มีปัญหาเนาะ โอเคต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับมีทั้งจุดนั้นและรู้สึกว่ายางเส้นนี้จะมีจุดนี้ด้วยคือบริเวณแก้มหมายความว่ายางเส้นนี้โดนกระแทกเต็มๆนี่เหล็กเสียบจากฝั่งนี้ เห็นไหมเหล็กเสียบจากด้านนอกแทงเข้ามาด้านใน นะครับทุกคนดูนะด้านนอกคือด้านนี้ เสียบทะลุเข้ามาหน้ายางเลย นี่คือยางที่เสียแล้ว ยางนะครับทุกคน ตั้งสติคุยกับผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกทุกคนเสมอเนี่ยเฮ้ย คนที่แม่งมีจรรยาบรรณในการทำธุรกิจเนี่ย มึงอย่าไปปะแก้มยางให้ลูกค้าเลยกูขอร้องแหละ นะครับลูกค้าก็รบกวน อย่าประหยัด นะครับผมขอร้องเลยจะให้ผมไหว้ก็ได้ ผมว่านะมันเป็นสิ่งหนึ่งเว้ยที่บางทีร้านค้าเขาก็ไม่ได้โกหกคุณรู้ไหมว่ายางเนี่ยเวลาคุณเกิดเหตุการณ์แบบแตกที่แก้มแบบเนี้ย ทิ้งทันที 2มันมีคนบางคนโดนตะปูเข้าแก้มเฮ้ยตะปูเข้าแก้มเนี่ยร้านที่มันมีจรรยาบรรณน่ะมันจะไม่ปะยางให้คุณ เหตุผลเพราะอะไรถ้ามันปะยางให้คุณมึงกระแทกอีกทียางมึงระเบิดมึงตายทันทีแน่นอน ผมบอกทุกคนเสมอไงประหยัดได้แต่สิ่งที่ประหยัดมันถูกทางหรือเปล่า สมมุติคุณเอายางปะแก้มไว้ด้านหน้า วิ่งไปปั๊บ ตกหลุมเข้าที่เดิมปังรถระเบิดด้านหน้ารถหมุนปิ้วปิ้วปิ้วไปฟาดคันอื่น ลูกเมียมีปัญหา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ฉะนั้นน่ะไอการปะแก้มยางเนี่ยมันไม่ใช่ทางของการทำรถยนต์อยู่แล้วรบกวนนะครับอย่าทำอย่างที่สิ่งที่ผมพูดนะครับก็คือการปะแก้มยาง ลูกค้าก็รบกวนครับ ถ้าซวยการที่คุณยางมันโดนแก้มอ่ะมันก็ไปเรียกประกันถ้าไม่มีประกันก็คือต้องจ่ายตังค์ด้วยตัวเองไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องฝืนเนาะอย่างที่ผมบอกการปะแก้มยางเนี่ยเหมือนกับคุณแบบ มันไม่ใช่เส้นทางที่ผมอยากจะคุยด้วยเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยก็จะมีลูกค้าอีกประเภทหนึ่ง ลูกค้าประเภทต่อมา อย่างบางคนเนี่ยจะเห็นยางประเภทแบบนี้ ยางที่โดนเหมือนหนูแทะนะครับสภาพเน่าๆอย่างเงี้ย คุณจำไว้นะครับยางที่มันมีลักษณะสภาพแบบนี้แน่นอนชัดเจนมันเสื่อมสมรรถภาพแล้ว ฉะนั้นถ้าใครบอกว่ายังวิ่งแล้วเกาะถนนอยู่คุณลองคิดดูนะครับ ยางรถยนต์เนี่ยแม่งเหมือนรองเท้าอะ ถ้าคุณใส่รองเท้าแล้วแม่งไม่มีดอกไว้เกาะ น้ำเวลาฝนตก เกิดเหตุการณ์ไงเบรกไม่อยู่ลื่นน้ำ อันนี้คือยางที่มันเสื่อมสมรรถภาพแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาผมจะบอกหลายๆท่านคือเวลาคุณอยากรู้ว่า ยางคุณเนี่ยหมดอายุแล้วหรือยังนะครับผมแนะนำให้เปิดแฟลช ไว้ที่ยาง พอคุณเปิดแฟลชเนี่ยคุณจะเห็นว่าลายยางเนี่ยมันจะเป็นเหมือน เส้นแบบแตกๆแผ่นดินจะแยกอย่างเงี้ยเห็นไหม เนื้อยางเนี่ยมันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกัน ยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือยางที่แผ่นดินแตกก็คือว่ายางมีปัญหาละแต่ถ้ากลับกันเนี่ยพอสมมุตินะอย่างยางเส้นนี้ นะครับเส้นนี้เป็นยางที่ใหม่ นะครับใหม่ดอกยางเยอะไม่ได้แตกลายงานแต่ปัญหาเส้นนี้ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุก็คือแก้มมีปัญหาก็คือต้องทิ้งเหมือนกัน ฉะนั้นวิธีการดูยางมันไม่ยากเลยคือมันง่ายแต่คุณต้องเข้าใจ นะครับผมเลยจะบอกว่า ผมอะเป็นคนที่ชอบเรื่องรถยนต์และเรื่องของความปลอดภัยเป็นที่ตั้งฉะนั้นถ้าคุณไม่คิดที่อยากจะแต่งรถคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการซื้ออะไร ไม่ต้องแต่งก็ได้แต่รถมันต้องปลอดภัยหรือเปล่า ถ้ารถมันไม่ปลอดภัย คุณจะอยากให้ลูกหรือครอบครัวคุณอยู่บนรถคันนั้นหรือเปล่าฉะนั้นการแต่งรถการคุมงบทุกอย่างมันสำคัญเสมอ แม้กระทั่งความปลอดภัยเนี่ยผมไม่เคยมองเรื่องความปลอดภัยเป็นเบอร์2เลยแล้วผมซีเรียสเรื่องความปลอดภัยมาก นะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงทำให้ใครหลายๆคนเข้าใจเรื่องระบบยางรถยนต์มากขึ้นแล้วหวังว่าทางร้านเราคงจะได้ข้อมูลดีๆนะครับและท่านไหนอยากทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ผมยินดีจะทำคลิปรีวิวให้ละกันนะครับก็ฝาก เพจ P2013 ป.ธนพัฒน์ด้วยนะครับที่ ป.ธนพัฒน์ ของผมเองเนี่ยมี2สาขาคือที่สาขาบางใหญ่และสาขาติวานนท์ถ้าใครสะดวกยังไงก็โทรมาตามเบอร์ข้างล่างได้เลย นะครับก็ฝากทุกท่าน Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ